สวัสดีครับ ผมนายพิสิทธิ์ทัปปะระหรือว่าป๊อปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องพระพรของผมนะครับ ก็ พูดถึงการรับใช้นะครับ ก่อนที่ผมจะมา เล่นกลองให้ทีมนมัสการ ผมก็ ย้ายมาจากโบสถ์เก่าผมก็ ยังไม่มี connection กับ พี่ๆทีมนมัสการเท่าไหร่ครับ แต่พอผมย้ายมาโบสถ์เนี่ยผมก็ได้รู้จักกับพี่ๆหลายๆคนที่ ชักจูงผมให้เข้าไปสนิทกับกลุ่ม teen ของ โบสถ์นี้นะครับ ผมก็เริ่มมี connection แล้วก็เริ่มรู้จักพี่ๆมากขึ้นนะครับ จนพี่ๆได้ชวนผมให้เข้าไปลองตี กลองให้ทีมนมัสการนะครับ ผมก็ได้เริ่มตีอาทิตย์แรก แล้วก็เริ่มตีมาเรื่อยๆ จนเห็นถึงได้ว่าผมได้รับการอวยพรจากพระเจ้าก็คือ ตีได้ดีแล้วก็พระเจ้าทรงอวยพรผมขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็หลังจากที่ผมรับใช้พระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็ทรงอวยพรผมนะครับ โดยการเรียนนะครับ อย่างเช่นเกรดล่าสุดของผมนะครับ ผมก็ได้เกรด 3.73 ครับ แล้วก็พระเจ้าก็อวยพรผมสำหรับ เรื่องห้องอังกฤษ แล้วก็เรื่องการสอบต่างๆ วัดระดับผลเนี่ยครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงอวยพรผมสำหรับ การรับใช้ของผมครับขอบคุณครับ
ในส่วนของผมนะครับ ผมชื่อเด็กชายธีปพลมุทราชครับ อยู่ชั้นม.2/2 ครับ อยู่โรงเรียน Prince Royal ครับ อยู่โครงการ Gifted Math ครับ ในส่วนงานของโบสถ์นะครับ ผมก็ได้ช่วยเป็นคนเลื่อนสไลด์แล้วก็เลื่อนเนื้อเพลงครับในแต่ละสัปดาห์ ก็มีความสุขมากๆครับ แล้วก็รับใช้พระเจ้าด้วยครับ แล้วพระเจ้าก็ได้อวยพรผมเยอะมากเลยนะครับ ตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยม ผมก็ได้เกรด 4.00 มาหมดทุกปีเลยครับ ก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสิริรัศมีโชคลาภชื่อเล่นชื่อเมฆครับ ปัจจุบันอยู่มัธยมศึกษาปีที่3โรงเรียนปรินซ์รอยวิทยาลัยครับ ก็เรื่องแรกที่อยากจะมาขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็คือการยื่น port เข้าม.4 โรงเรียนปรินครับ ซึ่งการเข้าม.4 โรงเรียนปรินเนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือยื่น portfolio กับการสอบครับ ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าการสอบก็จะยากมากๆเลยครับ ผมเลยอยากจะยื่น port ครับ แล้วก็อยากขอบคุณพระเจ้านะครับที่ผมได้มีโอกาสไปแข่งขันรายการ FTC คือ First Tech Challenge นะครับ ก็คือจะเป็นการแข่งขันหุ่นยนต์ครับ ซึ่งก็ได้ที่ 2 มาครับ ก็ขอบคุณพระเจ้ามาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่า ตัวรายการเนี่ยครับสามารถ ยื่นแล้วก็เดินเข้าม.4 ได้เลยครับ ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้ามาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองนะครับ จะขอบคุณพระเจ้าเรื่องที่ได้เป็นรองประธานศาสนกิจของโรงเรียนม.ต้นนะครับ ซึ่งการทำนะครับก็ช่วยฝึกฝนผมนะครับในเรื่องความอดทน แล้วก็การดูแลผู้อื่นการใส่ใจผู้อื่นมากนะครับ แล้วก็ฝึกการเป็นผู้นำการนำนมัสการ แล้วก็การจัดค่ายคริสเตียนสำหรับวัยรุ่นครับ ก็แล้วผมเชื่อนะครับว่าในปีหน้ากลุ่มทีนของเรานะครับ ก็จะมีผมพี่ป๊อปอีคิวโมลินเกตฟงโฟนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ไปฝึกฝนงานเกลือและแสงสว่างของโรงเรียนปิ้นนะครับ เพื่อที่เราจะพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็อยากจะให้พี่น้องทุกๆคนนะครับ อธิษฐานเผื่อผมอาจารย์โออาจารย์หนิง และกลุ่มทีนทุกๆคนนะครับ ที่จะขยาย ปริมาณของคนในโบสถ์นะครับ ไม่ใช่แค่ปริมาณแต่ว่าคุณภาพด้วยนะครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพรครับ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ที่พระเจ้าอวยพรพวกเราทั้ง 3 คนนะครับ ขอบคุณครับ